มาต่อกันในบท 3.3 เลยนะครับ สามเหลี่ยมของบล็อกเชนครับ หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า blockchain trilemma นั่นเองครับ ในหัวข้อแรกที่ผมจะมาพูดนะครับ เป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับคำว่าสามเหลี่ยมของบล็อกเชนหรือว่า blockchain trilemma ตรงนี้แหละนะครับ ก็คือความสามารถในการรองรับผู้ใช้งานเนี่ยสำคัญอย่างไรใช่ไหมครับ อย่างที่ผมเนี่ยเคยบอกทุกๆคนไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้อธิบายทุกๆคนไปในเรื่องของ Node Miner Consensus นะครับ Node เนี่ยมีความเกี่ยวข้องโดยตรงเลยกับความสามารถในการรองรับผู้ใช้งานจำนวนมาก อย่างที่ทุกๆคนรู้นะครับ ข้อมูลทุกๆอย่างที่ถูกจัดเก็บในบล็อกเชนเนี่ยจะถูกส่งต่อไปยัง node ที่อยู่รอบโลก ส่งต่อไปยัง node ที่อยู่รอบโลก ดังนั้นการทำงานของมันเนี่ยนะครับ มันจำเป็นจะต้องมีการ sync กันระหว่าง node ต่างๆ และ node ต่างๆ ทุก node จะต้องเก็บข้อมูลชุดเดียวกัน ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เป็นปัญหาหลักๆของมันเลยนะครับ คือปัญหาในเรื่องของคำว่า scalability หรือความสามารถในการรองรับผู้ใช้งาน หรือความสามารถในการรองรับข้อมูลธุรกรรมจำนวนมากนั่นเองครับ ยกตัวอย่างในตัว Bitcoin นะครับ Bitcoin เนี่ยถูกเขียนเอาไว้ใน white paper นะครับว่าเขารองรับธุรกรรมเนี่ยต่อ 10 นาที รู้ไหมครับว่าได้ขนาดไฟล์ทั้งหมดเท่าไหร่ ขนาดไฟล์ทั้งหมดเนี่ยได้เพียงแค่1เมกะไบต์เท่านั้นเองครับ นั่นหมายความว่าข้อมูลธุรกรรมทุกๆอย่างที่เข้าไปในบล็อกเชนของ Bitcoin รอบโลกเนี่ยนะครับ ทั่วทั้งโลกรวมกันแล้ว 10 นาทีเนี่ยรองรับได้แค่1เมกะไบต์เท่านั้นในตอนแรก ดังนั้นพอมีข้อมูลจำนวนมาก หรือว่ามีการต้องทำอะไรจำนวนมากเนี่ย มันทำให้เราไม่สามารถที่จะยัดไฟล์ทั้งหมดเหล่านี้ ยัดข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้ลงไปในบล็อกเชนได้ครับ ดังนั้นนี่แหละคือปัญหา อีกหนึ่งปัญหาก็คือ ถ้าเราอยากจะพยายามทำให้มันรองรับผู้ใช้งานจำนวนมากได้ เราลองขยาย Bitcoin ไม่ใช่1เมกะไบต์ลองขยายเป็น 10 เมกะไบต์มันก็จะเจอปัญหาอีกว่าพอบล็อกผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยขนาดบล็อกเชนก็จะใหญ่มาก พอขนาดบล็อกเชนใหญ่มากๆนะครับ มันก็จะทำให้คน run node เนี่ยสามารถจะ run node ได้ยาก มีข้อจำกัดในการ run node ที่สูงขึ้น ก็จะส่งผลโดยตรงต่อจำนวน node พอส่งผลโดยตรงต่อจำนวน node เนี่ย ก็จะส่งผลโดยตรงต่อ security และ decentralized ตามมาครับ เรียกได้ว่าเป็นปัญหาสำคัญสำคัญเลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลย ผมจะขอพูดเรื่องความสำคัญในการรองรับผู้ใช้งาน หรือว่าตัว scalability ก่อนนะครับปัญหาในเรื่องของ scalability บน blockchain นะครับเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากข้อจำกัดทางโครงสร้าง อย่างที่ผมได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ เนื่องจาก block size นะครับของ Bitcoin นั้นมีขนาดเพียงแค่1เมกะไบต์ต่อบล็อก ต่อบล็อกหนึ่งก็คือระยะเวลา 10 นาทีนะครับ block time ของ Bitcoin ซึ่งสามารถทำให้ทำธุรกรรมได้จำกัดมากๆนะครับตามมาด้วยการที่ blockchain เนี่ยแน่นง่ายนะครับพอธุรกรรมอะไรมา blockchain ก็เริ่มเต็มแล้วพอแน่นง่ายปุ๊บ กลไกของ blockchain เนี่ยมันก็จะต้องให้ธุรกรรมที่มีการจ่ายค่าธรรมเนียมสูงไปก่อนใช่ไหมครับดังนั้นมันก็จะมีการแข่งขันกันของค่าธรรมเนียมหรือว่าค่า fees เนี่ยจนสูงมากเมื่อค่า fee สูงมากนะครับก็จะเป็นปัญหาต่อการทำธุรกรรมไม่ว่าจะเป็นใน Bitcoin หรือว่าไม่ว่าจะเป็นใน Ethereum หรือบล็อกเชนอื่นๆก็เจอปัญหานี้เช่นกันครับ ในเดือน August นะครับของปี 2017 นะครับ Bitcoin ได้มีการอัปเกรดที่เกิดจากความเห็นร่วมกันของเหล่าผู้รัน node ต่างๆนะครับว่าให้เราอัปเกรดสิ่งหนึ่งขึ้นมาซึ่งมันจะช่วยให้ Bitcoin เนี่ยสามารถรองรับผู้ใช้งานจำนวนมากขึ้นได้การอัปเกรดนั้นนะครับมีชื่อว่า SegWit หรือว่า Segregate Witness นะครับซึ่งเป็นการอัปเกรดที่ช่วยในเรื่องของ scalability หรือว่าความสามารถในการรองรับผู้ใช้งานจำนวนมากเนี่ยของ Bitcoin ได้ในระดับหนึ่ง แต่ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดใดๆของ Bitcoin นะครับก็เรียกได้ว่า Bitcoin เนี่ยยังมีความสามารถในการรองรับผู้ใช้งานจำนวนมากเนี่ยที่ยังไม่สามารถที่จะเทียบเท่ากับโลกปัจจุบันที่เราใช้กันได้เลยครับแบบ centralized finance ถ้าเราลองดูภาพนี้นะครับเราจะมองเห็นได้เลยนะครับภาพเนี่ยเป็นภาพของ transaction speed นะครับ Visa เนี่ยนะครับมี transaction per second เนี่ยรองรับต่อวินาทีได้อยู่ที่ประมาณ 24,000 ธุรกรรมต่อวินาทีนะครับ Bitcoin ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยทำได้เพียงแค่ 7 ธุรกรรมต่อวินาทีเท่านั้นเอง ซึ่งถือได้ว่าห่างไกลความเป็นจริงมากๆครับดังนั้นปัญหาในเรื่องของความสามารถในการรองรับผู้ใช้งานเนี่ยจึงเป็นปัญหาหลักๆเลยที่ไม่ว่าบล็อกเชนไหนก็ตามเนี่ยพยายามที่จะทำสิ่งนี้ให้ได้ครับแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าพอมันมีความขยายมากขึ้นไปแล้วมันก็จะไปติดในประเด็นอื่นเรื่อง security ในเรื่องของ decentralized อีกนะครับจนหลายๆอย่างเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่พันกันอยู่นะครับแต่มันก็จะพอมีวิธีแก้อยู่แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นกันในบทต่อๆไปครับ ด้วยการใช้งานนะครับที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนของ Bitcoin และก็ Ethereum นะครับซึ่ง Ethereum เนี่ยทุกๆคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการใช้งานในรูปแบบของ Smart Contract Smart Contract คืออะไรครับเหมือนเราเอาโปรแกรมเนี่ยไปลงอยู่บนบล็อกเชนซึ่งแน่นอนครับขนาดการทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีขนาดที่ใหญ่กว่าธุรกรรมของ Bitcoin แน่ๆเพราะว่า Bitcoin เนี่ยเป็นเพียงแค่การส่งการโอนเงินเบื้องต้นเท่านั้นแต่ Ethereum เนี่ยเป็นการทำงานของ Smart Contract ดังนั้นปัญหาในเรื่องของ scalability นะครับเป็นปัญหาใหญ่มากๆของ Ethereum เช่นกันครับ ทางฝั่ง Ethereum นะครับก็ประสบปัญหาเดียวกันครับ Network แน่นส่งผลให้ค่าธรรมเนียมค่า fees เนี่ยสูงขึ้นจนไม่สามารถใช้งานทั่วไปได้เช่นกันนะครับ โดยภาพนี้เป็นตัวอย่างภาพหนึ่งนะครับในปี 2022 ที่มีผู้คนเนี่ยเข้ามาใช้งาน Ethereum เป็นจำนวนมากนะครับ ใช้มากจนขนาดไหนครับ ตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนที่ Cryptocurrency เนี่ย peak พอดี คนเนี่ยแห่เข้ามาสนใจในเรื่องของ Digital Asset สนใจในการทำงานของ Ethereum สนใจในการเล่น Smart Contract ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น DeFi GameFi ต่างๆนะครับ จนทำให้ Network แน่นนะครับ และ Ethereum เนี่ยเคยมีค่า fees นะครับที่ขึ้นไปสูงถึงเกือบเกือบ200 ดอลลาร์ต่อธุรกรรม เมื่อขึ้นไปสูงขนาดนี้นะครับทำให้เราเนี่ยแทบจะไม่สามารถใช้งานได้เลย เพราะว่าการใช้งานทีนึงค่าธรรมเนียมมากมหาศาลดังนั้นความสามารถในการรองรับผู้ใช้งานจำนวนมาก จึงเป็นปัญหาหลักๆ ที่บล็อกเชนเจออยู่จนมาถึงปัจจุบันครับ